นี่ เป็นไงล่ะ นี่นะ นี่ไง นี่ไง เบ็ดสั้นครับ นี่ โอ้ย ตัวงามซะด้วยพี่น้อง ครับ เบ็ดสั้นครับพี่น้อง <laughs> เตรียมสองมาแล้วครับ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ครับ ใส่นี่แม่ คือบ่ถืกแน่นอน ถืกแต่ใส่หน่อยๆ กบหนุ่มครับพี่น้อง ถืกกบหนุ่ม แก้วพี่น้อง ตัวงามอยู่พี่น้อง นะครับ 3-4 นิ้วนะครับ ปึ๊บ จับใจละ โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ เห็นไหมครับ เอ้ย แจ๋วพี่น้อง เฮ้ย กบกำลังงามพี่น้อง กบกำลังตัวงามเลยครับ นี่พี่น้อง ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีที่ทุกท่านครับ กลับมาพ้อกันคือเก่าครับพี่น้อง เวลาเดิมครับ 5 โมงครึ่งครับผม มื้อนี้พามาใส่เบ็ดกบครับ มากับพี่ใหญ่ไหมครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ว่าสิใส่ไม้นี่แหละครับ ไม้ป้าไว้ ไม้เก่าที่มาใส่ตะกี้ครับ ถืกดีดีพี่น้อง ปลาผมสิใส่คนละปลาครับ พี่ใหญ่ใส่ปลานี่ เดี๋ยวผมสิใส่ปลานี่ ย่างบุปลาไว้เลยพี่น้อง มื้อนี้สิหมานบ่หมานเนี่ย เฮาไปลุ้นนำกันเลยครับ กบกะสิโตใหญ่แล้วล่ะครับพี่น้อง มันเดือนหนึ่งแล้วเด้ เป็นเดือนแล้วล่ะครับ เป็นเดือนกว่าๆแล้ว ตอนนั้นกำลังใหญ่ บัดนี้ก็คือสิใหญ่แล้ว 3 นิ้ว 4 นิ้วพุ้นแล้วครับ น้ำเจาะๆแจ๊ะๆนี่พี่น้อง เป็นตาถืกดีอยู่ครับ บรรยากาศกำลังค่ำครับพี่น้อง ตะเว็นกำลังตกดินครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปใส่เบ็ด เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นนำกันเนาะครับเนาะ มาลุ้นกันตอนยามครับ ไปพี่น้อง ไปใส่เบ็ดนำกันครับผม ก็สิใส่ประมาณนี้แหละเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เบ็ดกบครับ บ่ยากครับพี่น้อง ใส่เบ็ดกบ ใส่แค่นี้แหละพี่น้อง เฮ็ดลานจักหน่อย คันมันมีน้ำก็เอาไส้เดือนลงไปในน้ำเด้อพี่น้องเด้อ คันเอาไว้เทิงโคกเดี๋ยวมดสิกัดครับพี่น้อง เดี๋ยวมดมันสิกิน เดี๋ยวกบสิบ่กินเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ประมาณนี้แหละครับ แค่นี้แหละครับ ไปกันต่อครับผม น้ำเจาะๆแจ๊ะๆดอกพี่น้อง ใส่หาไปครับ กบมันก็สิพอมีอยู่ล่ะพี่น้อง บ่ต้องใส่ห่างกันมาไหนหรอกครับ บ่ได้ใส่มาเดือนสองเดือนแล้วล่ะครับพี่น้อง ปลานี่ อาจจะประมาณเดือนกว่าๆนี่แหละครับ นี่ครับเห็นป่ะครับ มันก็จะดิ้นเนียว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 สิพี่น้อง ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะใส่เบ็ดกบครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราใส่ไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนยามครับ โอเคครับผม ได้เวลายามเบ็ดครับพี่น้อง ไปยามเบ็ดนำกันเลยครับผม ไปลุ้นมั้งครับว่า สิมีกบบ่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเขียดโหม่พี่น้อง เขียดโหม่ย่างหลายเลยครับ เดี๋ยวผมสิไต่เขียดไปน้ำครับมื้อนี้ เอาไปใส่เบ็ดธงพี่น้องว่าจะไปธงวันอาทิตย์ครับ ไปใส่เบ็ดเอาไปใส่เบ็ดปลาครับพี่น้อง เอาเขียดเอาเหี้ยเขียดนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าเข้าไปเบิ้ง ก็เขียดอู้หลายครับพี่น้อง เขียดโม่ เดี๋ยวเอาไปลุ้นเบ็ดกบน้ำกันก่อนครับว่าเด็กบ่ นั่นดีตัวหนึ่งคุณนะครับพี่น้อง เฮ็ด หอยมันต้นด้วยพี่น้อง เฮ้ยเอาแล้วเว้ย ตัวแรกเห็นป่ะครับเห็นป่ะครับ เห็นพี่น้อง นี่ แต้มแรกมาแล้วครับผมอุ้ย กบกำลังไงพี่น้องกำลังไงกำลังงามๆนี่แหละครับ นี่แก้วพี่น้อง <coughs> ขออนุญาตเก็บก่อนพี่น้องแต้มแรกมาแล้วครับ งามๆเลยพี่น้องกบกำลังไงครับ ไปดูกันต่อพี่น้อง หลังนี้บ่ถือครับผม <coughs> อ้าวหลังทั้งหน้าเอาอีกแล้วพี่น้อง แต้มที่สองครับผม เห็นไหมครับเอ้ยแจ๋วพี่น้อง เฮ้ยกบกำลังงามพี่น้อง กบกำลังตัวงามเลยครับ นี่พี่น้อง นะครับ อึ๊บ ของเนี่ย ใส่เบ็ดสั่นพี่น้อง อึ๊บ โอ้ย มา นี่พี่น้องกบกำลังงามเลยครับ กบหัวเขียวพี่น้อง กำลังกินแสบเลยครับนี่ ครับรุ่นนี้โอ้ย โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ แต้มสองมาแล้วครับ ไปกันต่อเลยพี่น้อง อุ้ยงู มันแสงอาทิตย์ครับพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยครับ ไป ต่างคนต่างไป มันบ่มีผิดดอกพี่น้อง มันก็ หากินกบกินเขียดคือกันละเฮาล่ะพี่น้อง อุ้ยทางข้างหน้าถือครับพี่น้องพูดครับ เห็นไหมครับขาวๆคุณ อ๋อ พูดครับพุ่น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  เดี๋ยวผมใส่ไว้นี่จากหลังก่อนครับพี่น้อง ใส่ไว้นี่จากหลังก่อน มันบ่หลุดหรอกครับพี่น้อง <laughs> อยากใส่เบ็ดจะเข้าพี่น้อง นี่ใส่แล้วครับผม ไปต่อไปเอาตัวนั้นพี่น้อง อีกแล้ว นี่โอ้ตัวนี้ตัวตรงอยู่ครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้ตัวใครเนี่ยครับ นี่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  โอ้ตัวงามอยู่พี่น้องตัวนี้ กบกำลังใหญ่ครับพี่น้องกำลังกินดีๆนี่แหละครับกำลังแซ่บๆเลยครับ โอเคครับผมขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ แต้ม3ครับผม ยามเบ็ดแล้วล่ะครับ เอิ้นพี่ไอ้ไม่เอากบ <laughs> กบน้อยถือ เบ็ดเปิ้นพี่น้องคุณ เขียดขี้ต้มมองเราอยู่ ไม่เห็นเดี๋ยวเมื่อกี้
บ่เห็นเบ็ดคันนี้เด้
<laughs>
วังแดงก็บ่เห็นเด้ มันถือก็หัวค่ำพุ่นติ
กบน้อย ไม่เห็นเลยเลย
เห็นแค่หลังนั่น
ถือบ้าหันน่ะ
ถือสองตัวสามตัวนี่แหละ สี่ตัวอยู่แต่ว่ารุดไปตัวหนึ่ง เต้นรุดพวดเลย แต่น้อยก็น้อยอีดี
พอแล้วก่อทำนั่นแหละ ลูกกบ
พอได้
ไอ้ตัวใหญ่ไปไหนเบิ่ง
ก็โปรโมท
โอ้ยเนาะ หน่อย
พอได้เห็นมีบุญ
ตัวนี้หน่อยกันหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งใส่ผัก ที่ตู้ล้าวครับหอมตำเจียวพริกดิบ สมๆจังน้อยพี่น้องใส่ผักหลายๆครับ โอ้แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ยามสองรอบแล้วล่ะครับกบบ่ค่อยกินครับมื้อนี้
โอ้ยเดี๋ยวก็จะไปเลี้ยงปลาดุกอยู่บัดนี้
ได้ ได้4ตัวครับผมได้3 7ตัวครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาไต่เขียดนำครับเดี๋ยวสิไป ใส่เบ็ดวันอาทิตย์ครับผม ไปใส่ธงคือเก่าแหละครับพี่น้อง ไปใส่ธงพี่ไม้ครับเอาเขียดไปใส่ครับมื้อนี้ วันอาทิตย์เอาเขียดไปใส่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็มันสิมาไต่อีกจักหน่อย ในพูดแล้ว หอดลอยบ่ครับพี่น้องหลายเติบอยู่ เอาไว้ไปใส่ธงครับเนี่ยเขียดก็จะกินดีอยู่พี่น้อง น้ำลวดน้ำท่วมพี่ไม้ครับ <laughs> เฮียได้3-4ตัวครับ นี่จะพอหนึ่งหนึ่งพอหนึ่งดีๆเนี่ยพี่น้อง นี่ครับเขียดพากันไต่เขียดด้วย คุณครับโอ้ยบักหลายเลยครับพี่น้อง เขียดโม่นะครับเด้อเขียดโม่ครับ นี่ของผม แจ๋วพี่น้องวันอาทิตย์เจอกันครับผมเฮียเขียดพี่น้อง เฮียเขียดมันจะเป็นเหตุไหม ครับ โอเคครับพี่น้องมื้อเช้าพอกันนะครับเนาะเดี๋ยวกลับไปนอนก่อนครับ เริ่มเบ็ด สวัสดีกันตอนเช้าๆครับพี่น้อง ไปรุ่นเบ็ดน้ำกันครับ โอ้ยหลังแรกก็บ่ถือกับพี่น้อง เงียกับบ่เบิด คนใส่หลายมั้งพี่น้อง คนใส่หลายๆมันก็บ่กินดอกเบ็ด โอ้ยมันสิมีหยังถือบ่ล่ะพี่น้องยามเช้า เงียบแท้ ไปยามมึงพี่น้อง เตรียมเรียกมาแล้วครับพี่น้องตอนเช้า อยู่ในป่าอ้อยเลย แจ๋วพี่น้อง ถูกป้างงามนี่แหละครับเขากินดีๆนี่แหละ รุ่นเดียวกันนี่แหละครับ สุดยอดครับผม ขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมไม่ยังกินหรอกพี่น้อง นี่ก็บ่ถือครับผม โอ้โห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 ทางหน้าเอาแล้วพี่น้อง โอ้ยตัวตรงอยู่ครับตัวนี้ โอ้ใส่นี่ไหมถือไหม เตรียมสองมาแล้วครับ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ครับ ใส่นี่แม่คือบ่ถือแน่นอนถือจะใส่หน่อยๆกบนุ่มครับพี่น้องถือกบนุ่ม แก้วพี่น้อง ตัวงามอยู่พี่น้อง นะครับ 3-4 นิ้วนะครับ จับใจละโอเคครับผมขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ ใส่นี่แม่น้องพี่น้องเนาะถึงเนาะ โอเคครับผมเก็บก่อนพี่น้อง โอ้พี่โอ้เอาถือปลาคอพี่น้อง อ้าวเวสสันครับผม นี่ นี่ ยังไงล่ะนี่นะนี่ไง นี่ไงเวสสันครับ นี่โอ้ยตัวงามซะด้วยพี่น้อง นี่ครับ เบ็ดสั่นครับพี่น้อง <laughs> ถึกเสยพี่น้องเอ้ย มันกับกันที่เป็นเบ็ดกบก็ที่ประมาณนี้แหละนะครับเนาะ นี่ แก้วพี่น้อง <laughs> เบ็ดกบ โอ้ยแก้วพี่น้อง โอเคครับผม ถึกเสยพี่น้องเอาเบ็ดใส่ไว้หน้าหน่อยๆนึงพี่น้อง เอาหนึ่งตื้นหนึ่งครับนี่ ผมเห็นทางป่ามันแลนอยู่พี่น้อง ป่ามันแลนเป็นทางมันเป็นหองเป็นหองคือจัง หนูเที่ยวเนี่ยนะครับ เลยใส่ถิ่มไว้ ถึกเสยพี่น้อง เอ้ย โอเคครับผมขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ โอ้บ่ได้กบก็ได้ปลาแล้วพี่น้องเนาะ
อ๋อตัวเขียด ใหญ่ก็กบอีกเลย
<laughs> ถือเขียด
กบกระโตงามกว่าหัวคำ
ตัวใดตัวตรงอยู่ตัวหนึ่ง
อยู่สี่ตัว
ไม่มีอะไรกินเลย <coughs>
มากินเบ็ดกูสิแต่กินนา
เรียบร้อยสมบูรณ์ครับพี่น้องยำเรียบร้อยครับผม บ่ได้หลายดอกพี่น้องได้ผู้ละ 3-4 ตัว ก็ได้กินครับผม โอ้ย ถือว่ามาลองซิมล่างเบิ่งเนาะครับเนาะ กบก็หลายอยู่ดอกพี่น้องตอนพอกินเบ็ดครับ มันลึงเบ็ด คนใส่หลายโพดพี่น้อง ผมก็ได้ปลาคอ ใส่เบ็ดไว้ถือเสยพี่น้องไปเบิ่งนะยายสรุปผลงานน้ำเศร้าแน่ โอ้โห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  4 5 6 ตัวก็ตุนอยู่นี่เนาะ งามแน่นี่
ถือเขียดโม่สองตัว
<laughs> เดี๋ยวป่นเดี๋ยวผัดเผ็ดอยู่ดอกพี่น้องผมก็ได้ กบกับปลาคอครับ บ่ได้ใส่เบ็ดปลาดอกถือ
หิว อยาก
พอได้กินเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับวิธี คนบ้านนอกบ้านนาเฮาครับหาอยู่หากินไปครับ ฝ่ากำลังแก่งครับพี่น้อง อากาศเย็นเย็นครับ ไปบัดนี้ ไปเฮ็ดงานพี่น้อง มื้อแลงค่อยว่ากันครับผมแต่ว่าวันอาทิตย์ สิพาไปใส่ธงเด้อพี่น้องเด้อใส่เบ็ดธงครับ ใส่ธงพี่ไม้ไปแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมขอบคุณหลายๆครับการติดตามรับชมครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ บรรจง Family ครับผม ครับวันนี้สวัสดีครับผม